ธรรมนัสยอมรับ เคยพลาด ขนแป้งมันจนไปติดคุกที่ออสเตรเลีย ยันไม่เคยคุมบ่อน คุมซ่อง แต่ไม่มีใครเชื่อ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะแกนนำพรรคพลังประชารัฐ กล่าวว่าตนอยู่ในแวดวงการเมืองมานาน คิดว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้น ยังไม่หนัก ชีวิตเคยโดนหนักมากกว่านี้ มองว่าเหตุการณ์ในตอนนี้เหมือนละครเวทีฉากหนึ่ง ซึ่งตนไม่ได้อยู่เฉพาะเวทีการเมือง ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวถึงกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นรัฐมนตรีสีเทา ต้องมองว่าสีเทาที่ว่าเป็นสีเทาในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ตนไม่เคยทำมาหากินคุมซ่อง หรือทำบ่อนการพนัน ซึ่งตนก็ไม่เคยมีประวัติเหล่านั้น แต่ยอมรับว่าตนเคยพลาดที่ไปขนแป้งมันไปที่ออสเตรเลีย แต่ก็ได้ชี้แจงไปหมดแล้วว่าผิดด้วยเรื่องใด แต่บางคนก็ไม่ยอมรับฟัง ผมมองว่าเวทีการเมืองก็เหมือนเวทีละคร เห็นในเวทีด่ากันไปมา แต่พอลงจากเวทีก็กอดกัน มองว่านี่คือละครที่หลอกชาวบ้าน มันไม่ใช่ชีวิตจริง การเมืองในสภาด่ากัน ออกจากสภาก็กอดคอกัน หากจะดูชีวิตจริง มองว่าต้องออกจากเวทีการเมือง และไปสัมผัสกับชาวบ้านว่าเขามีความเดือดร้อนเรื่องใดบ้าง ผมมองว่าทุกคนมีอดีต ถ้ามัวแต่จมอยู่กับประวัติศาสตร์ ประเทศก็คงไปไม่ถึงไหน